ต่อกันที่จังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งที่นั่นก็ได้เกิดฝนตกหนักนะครับทำให้ได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้างทีเดียวโดยส่งผลนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังตามถนนหลายสายในเมืองชัยภูมิสร้างความเดือดร้อนให้กับนักเรียนและผู้ใช้เส้นทางเป็นอย่างมากครับไปดูภาพที่เกิดขึ้นนะครับโดยที่จังหวัดชัยภูมิได้เกิดฝนตกเป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิส่งผลให้เกิดน้ำเอ่อล้นท่วมในถนนหลายสายโดยเฉพาะที่บริเวณรอบอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลถนนนนทนาครถนนชัยประสิทธิ์และบริเวณสี่แยกหนองบ่อมีระดับน้ำท่วมสูง
ค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถวิ่งผ่านได้เนื่องจากท่อระบายน้ำอุดตันจากเศษขยะถุงพลาสติกทำให้ไม่สามารถระบายน้ำลงท่อระบายน้ำได้ทันสร้างความเดือดร้อนให้กับนักเรียนนักศึกษาและผู้ที่กำลังเดินทางไปโรงเรียนเป็นอย่างมากโดยทางเทศบาลเมืองชัยภูมิต้องเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพื่อช่วยระบายน้ำท่วมขังออกจากถนนโดยเร็วซึ่งล่าสุดนะครับรถก็สามารถผ่านสัญจรไปมาได้และกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
และที่โครงการศูนย์ส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเปิดประตูเขื่อนทางด้านปากคลองสายใหญ่ทางด้านทิศใต้จำนวนสองบานสูง ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตรเพื่อเป็นการระบายน้ำลงสู่คลองน้ำชลประทานซึ่งเป็นระยะทางยาวกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรให้กับเกษตรกรปลูกข้าวนาปีสี่ตำบลได้แก่ที่ตำบลท่าหลวงชีวานดงใหญ่และตำบลกระชอนภายหลังปริมาณน้ำภายในเขื่อนพิมายมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดศูนย์หก ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อป้องกันน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรและช่วยให้นาข้าวของเกษตรกรที่กำลังออกรวงให้ฟื้นตัวหลังเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานานค่ะ ส่วนทางด้านนางสาวจิตราพรหมชุติมาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีรับมอบสุขาลอยน้ำจากนายบุญลือทองเกตแก้วผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีซึ่งเป็นผลงานของนักศึกษาได้สร้างสุขาลอยน้ำขึ้นทั้งหมด สามสิบ หลังเพื่อมอบให้กับทางจังหวัดสำหรับเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมเพื่อจะให้ไว้แจกจ่ายให้กับประชาชนได้ทันท่วงทีหากมีเหตุน้ำท่วมเกิดขึ้นอย่างฉับพลันค่ะ
ส่วนทางด้านของ